อันดับที่ 8 เทเคเทเค ตำนานผีครึ่งท่อน ตำนานของหญิงสาวครึ่งท่อนนั้นเกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในขณะที่เธอกำลังเดินกลับบ้าน เธอต้องเดินขึ้นสะพานข้ามทางรถไฟซึ่งทุกครั้งก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่มีวันหนึ่ง ในระหว่างที่เธอกำลังเดินกลับบ้าน และเดินขึ้นสะพาน เธอก็ได้พลัดตกลงมาลงรางรถไฟพอดี และในจังหวะนั้นได้มีรถไฟที่วิ่งเข้ามาพอดีทำให้เธอนั้นได้ถูกรถไฟทับร่างจนขาดออกเป็น2ท่อน โดยครึ่งบนของเธอได้กระเด็นออกมา ส่วนครึ่งล่างก็อยู่ตรงรางรถไฟ ซึ่งทำให้เธอเสียชีวิตทันที หลังถูกรถไฟทับร่าง อีกตำนานเล่าว่าสาเหตุที่ทำให้เธอตกลงไปในรางรถไฟนั้น เป็นเพราะอุบัติเหตุที่เพื่อนๆของเธอเข้ามาแกล้งเธอ ด้วยการผลักเธอตกลงจากสะพาน จึงทำให้ตัวเธอนั้นโดนรถไฟตัดออกเป็น2ท่อน จึงทำให้เธอนั้นกลายเป็นวิญญาณที่อาฆาต มีความแค้นต่อทุกคนที่ได้เดินผ่านในบริเวณรางรถไฟแห่งนี้ เสียงเทเคเทเคนั่นเป็นเสียง